อ่ะ ต๊าบ หันว่าแม่น้ำปิงเจียงใหม่กำลังล้นฝั่ง แต่ส่วนนี้แม่น้ำวังกำลังมา โอ้โห ไม่น้อยหน้าเขาเลยโธ่ นี่ โอ้โห อีกนิดเดียวจะถึงตลิ่งแล้ว พี่น้องจ๋า ส่วนขี้โคยังอยู่เหมือนเดิม บ่มีการเอาออก <laughs> เฮ้ย น่ากลัวแท้น้ำ พี่น้องจ๋า โล ผ่อเหรอ โด ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มเผี้ยวละ เห็นเทศบาลเปิ้นมาตัดต้นไม้ตรงหั้นนะ อ่ะ นี่ฝั่งแม่น้ำวัง จากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โอ้โห ผ่อเหรอ กู้เตื้อมันถึงปิ่มๆ ตลิ่งนะ แถวนี้บ่ค่อยท่วม แต่ตังในครับโดนท่วม บ้านผมมาท่วม นี่พี่น้องจ๋า แล้วอันต้นมะขามโดนตัดไปเหีย กู้เตื้อเปิ้นจะนั่งหลบอันเหนือแดดกันได้ ตอนเย็นคนเฒ่าจะมานั่งเรียง เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ <laughs> เอ็นดูคนเฒ่า บ่มีต้นไม้บัง ผ่อแล้ว หุ้ย น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย ใครผ่อแล้ว เฮ้ย วนติ้ว วนติ้วนี่ เฮ้ย เห็นน้ำนิ่งๆ เนี่ย กึ๊ดว่ามันอันนี้นะ น้ำตังปื๊นไหลเชี่ยวปื๊น เออ น้ำปิงไหลเชี่ยว น้ำวังไหลเชี่ยวปื๊น เออ ผ่อแล้ว โอ้ย บรรยากาศอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง นู่น วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะ เดี๋ยวเปิ้นจะกินสลากกัน ตานก๋วยสลากกัน อ๋อ อันเดือนหน้านี่แหละ วันที่ 7 เนี่ย ทั่วอำเภอเถินเลย พี่น้องจ๋า ทำบุญไปให้กับผู้ที่ล่วงลับ นี่พี่น้องจ๋า โอ้โห บรรยากาศอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เดี๋ยวผมวีเจเสื้อน้อย รายงาน โอ้ย เขี้ยวเอา <laughs> อันนั้น เบิ้ล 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 นั่น ตามนั้น